ประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่ง นายพูนเนี่ยก็เป็นทหารคนสนิทของฉันนะ ทุกๆเดือนเนี่ยฉันจะส่งนายพูนลงไปตรวจการดูประชาชนว่าตอนนี้ประชาชนเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะ และก็ให้นายพูนขึ้นมารายงานปัญหากับฉัน ว่าภายใน1 เดือนที่นายพูนได้ไปสำรวจประชาชนดูเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาเดือดร้อนอะไรกันบ้างตอนนี้ก็เป็นเวลาครบ1 เดือนแล้วนายพูนนะ เป็นเวลาครบ1 เดือนแล้วที่นายพูนได้ฉันได้ส่งนายพูนไปตรวจการประชาชนดูตอนนี้ฉันอยากให้นายพูนรายงานนายพูนว่าตอนนี้ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนอะไรกันบ้างเชิญนายพูนรายงานมาเดี๋ยวนี้ นายพูน นายพูน นายพูนอ๋อ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายพูนก็กราบทูลบังคมก็พระบรมบัญชาตุงรอนพระทัยพระองค์ทรงตรัสมีพระดำรัสกระรองความตามหากระผมพูนนายจะถวายชีวารับสั่งเถิดหน้าใครอย่าได้เกรงใจพระเจ้าค่ะ เอ๊ะทำไมวันนี้นายพูนมาเป็นจังหวะละนายพูนพอดีเกล้ากระหม่อมเอาใจนายหัวจองตะกี้พระเจ้าค่ะ ใครนะหลวงจง เห็นว่าหลวงจงกับหลวงเซงนี่แกชอบจังหวะ แกชอบร่อยๆเกล้ากระหม่อมก็เลยมาเป็นจังหวะปะนั่นแหละ อ๋อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะดีแล้วนายพูนตอนนี้ฉันอยากให้นายพูนเนี่ยรายงานปัญหาหน่อยว่าตอนนี้ปัญหาบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนายพูนรายงานให้ฉันฟังสิตอนนี้เท้าที่เกล้ากระหม่อมนายพูนคนนี้ไปสำรวจดูก็ถือว่าได้รับปัญหาร้องเรียนมาจากประชาชนหลายเรื่องพระเจ้าค่ะมีเรื่องอะไรบ้างนายพูนว่างนี้เรื่องที่น่าเอ็นดูที่สุดก็เรื่องเกษตรกรพระเจ้าค่ะเรื่องเกษตรกรพระเจ้าค่ะ โดยเฉพาะชาวสวนยางพารานี่น่าเอ็นดูว่าเปื่อน ชาวสวนยางพาราพระเจ้าค่ะตอนนี้ม่อมโปชาวสวนยางพาราน่าเอ็นดูว่าเปื่อนเกล้ากระหม่อมก็เอ็นดูอีตายเลยโม่สวนยางไม่ตีตำปลื้อ ว่างนี้โม่สวนยางนี่อย่าเรียกว่าเกษตรกรดีว่าพระเจ้าค่ะ แล้วให้เรียกอะไรอ่ะให้เรียกเกษตรใต้กรดีว่าโม่สวนยาง ทำไมราคายางมันลงเพอม่อมโปต้องเข้าใจ ว่างนี้ราคายางลงเพอทีนี้อย่าลืมว่าภาคใต้บ้านเราจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่ไม่ว่าจังหวัดไรก็แล้วแต่ในภาคใต้ส่วนใหญ่เขาปลูกยางเพ อ๋อส่วนใหญ่นี่เขาจะปลูกยางพารากันพระเจ้าค่ะนี่แต้วเก้าจ้ำหน้าแต่ตรงนี้ก็ปลูกกันจานตื้อว่าราคายางตกต่ำกันนายดูมั่มเปอ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนายพูน เกี่ยวกับราคายาง ก็หว่างนี้ยางขึ้นพระเจ้าค่ะ พอได้อยู่อยู่แหละ อะไรนะ นายพูนว่าไงนะเมื่อกี้ หว่างนี้ยางขึ้นพระเจ้าค่ะ ยางขึ้นเหรอนายพูน ฉันเห็นข่าวในโทรทัศน์เมื่อคืนเนี่ย เขาบอกว่าจะมีการประท้วงกันอีกแล้วเนี่ย เรื่องราคายาง แล้วนายพูนมาบอกว่ายางขึ้นนี่ขึ้นได้ไงอะ อ๋อ เกล้ากระหม่อมไม่ใช่หมายถึงราคาขึ้น แล้วขึ้นอะไร ขึ้นไปตัดบนปลายนี่พระเจ้าค่ะ ไอ้แค่โคนมันไหม้น้ำแล้วแหละ อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ ลำบากหม่อมพ่อหว่างนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ดี ราคายางก็ไม่ดี ไอ้ที่ทำพรือ แต่เกล้ากระหม่อมยอมรับพระเจ้าค่ะ ยอมรับอะไรนายพูน เกล้ากระหม่อมยอมรับท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำไมหรือนายพูน ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา ท่านนายกคนนี้แกมีความสามารถหลากหลายเห็น ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชานี่มีความสามารถพระเจ้าค่ะ แกมีความสามารถ ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชานี่แกมีความสามารถ แกมีความสามารถ สามารถทำของแพงให้มาเป็นของถูกได้ และทำของถูกให้มาเป็นของแพงได้ ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชานี่เลยพูนพระเจ้าค่ะ เอ๊ะ นายพูน ที่นายพูนบอกว่าท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชามีความสามารถทำของแพงให้มาเป็นของถูกได้ ของแพงที่เป็นของถูกนี่หมายถึงอะไรอะ ราคายางอะไรหม่อมพ่อ แลตาเมเนอ สมัยอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นนายกสมัยนั้น ราคายางกิโลละ 120 เบิกบานกันไปเลย ภาคใต้บ้านเราตามใจไปประไหนโม่สวนยาง แขวนสร้อยเพ ดาวน์รถมั่ง โอ้ย จังหูเจเม็ด ว่างั้นรวยกันยังยังโม่สวนยาง พอมาถูกกับรัฐบาลท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา 4 โล 100 อีตายโหงกันหมดแล้วโม่สวนยาง อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ อันแหละของแพงที่เป็นของถูกพระเจ้าค่ะ แล้วของถูกที่เป็นของแพงล่ะ ของถูกที่เป็นของแพงที่ท่านนายกประยุทธ์ทำก็คือท่อมพระเจ้าค่ะ อะไรนะ ท่อม อะไรนะ ใบท่อมมัน อ๋อ ใบกระท่อมพระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อแลตาใบท่อมไม่เนอะ สมัยก่อน สมัยที่ท่อมยังไม่ผิดกฎหมายที ไปได้เลย ร้านน้ำชาแถวๆ ท่าอุเทนตรงนี้ อันแหละตาแก้วแกเดินแจกคนใบ คนใบ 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 หว่างนี้ต้องหยุดขายกันแล้ว ท่อมแล้วไม่รู้ใบเท่าใด อันแหละพระเจ้าค่ะ ของถูกที่มาเป็นของแพง อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ ลำบากหม่อมพ่อตอนนี้ ถือว่าบ้านเมืองเราเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ไม่ที่ทำพรือ ปัญหาก็มันมากมายเหลือเกิน ช่วงนี้ปัญหามากพระเจ้าค่ะ ต้องเข้าใจหม่อมพ่อ ปัญหาเศรษฐกิจหว่างนี้ แต่โดยเฉพาะตอนนี้แม่ค้าในตลาดนี่น่าเอ็นดู แม่ค้าในตลาดพระเจ้าค่ะ หว่างนี้เศรษฐกิจหม่อมพ่อกำลังลำบาก ตอนนี้เศรษฐกิจกำลังลำบากพระเจ้าค่ะ เนื่องจากว่าหว่างนี้พระเจ้าค่ะ ของในตลาดนี่ขายไม่ค่อยได้เลยแล้ว อ๋อ ปัจจุบันนี้ของในตลาดเนี่ยขายไม่ค่อยได้พระเจ้าค่ะ เนื่องจากอะไรนายพูน ก็หว่างนี้ถือว่าประเทศไทยของเรานี่มันได้ก้าวหน้าแล้ว ตอนนี้โลกของเรากำลังก้าวหน้า เทคโนโลยีต่างๆ ก็มากมาย ทำให้ความสะดวกมันมากขึ้น นายยุหม่อมพ่อแลพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าตามใจไปแค่ไหน ยังไงเซเว่นอีเลฟเว่นเต็มเสียเหม็ดสองข้างทาง เซเว่นมั่ง บิ๊กซีมั่ง โลตัสมั่ง อะไรสิ่งๆ ต่างๆ มากมาย ไอ้ปัจจัยเหล่านี้เลยพระเจ้าค่ะ จะทำให้ตลาดนัดขายไม่ออกต่อไป ทำไมหรือนายพูน เพราะว่าคนในปัจจุบันนี้พระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อ เขาหันจาก ส่วนใหญ่นี่จะเข้าเซเว่นมากกว่าเข้าหลาดนัดเสียแล้ว อ๋อ ในปัจจุบันนี้พระเจ้าค่ะ เพราะว่าเซเว่นนั้นตามใจเข้าไปทำอะไรยังทั้งเพ แฮมเบอร์เกอร์ นมเนย โอ้ แล้วแต่เอาในนั้น คลักๆ เสียเหม็ด หนมก็ยัง แปรงสีฟันอยู่ในนั้นเหม็ด ถือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วเปิด 24 ชั่วโมง เซเว่นอีเลฟเว่นพระเจ้าค่ะ นี่ต่อไปเห็นมีข่าวลือเสียงว่าเอาผักเอาอะไรเข้าไปขายกัน ถ้าเอาผักเข้าไปขายกันแล้วเรียบร้อย แม่ค้าในหลาดที่นี่แล้วไม่รู้อยู่พรือ อะไรหม่อมพ่อต้องแล แต่เกล้ากระหม่อมก็เข้าใจพระเจ้าค่ะ เข้าใจอะไรนายพูน เกล้ากระหม่อมเข้าใจคน เกล้ากระหม่อมเข้าใจคนว่าทำไมคนในปัจจุบันนี้ถึงเลือกจะเข้าเซเว่นมากกว่าเข้าหลาดนัด ทำไมหรือนายพูน เนื่องจากว่าหนึ่งพระเจ้าค่ะ เซเว่นนี่มันสะดวกสบายแล้วติดแอร์กันแล้ว อันหนึ่งคือความสะดวกสบาย เซเว่นนี่เข้าแล้วสะดวกสบาย อันคือปัจจัยที่หนึ่ง แล้วปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สอง แม่ค้าไม่ปากเปรตพระเจ้าค่ะ อะไรนะ แม่ค้าไม่ปากเปรต หม่อมพ่อแล ถ้าเข้าหลาดนัดแล้วแม่ค้าปากจัดๆ เพ ถ้าสมมุติว่าเข้าเซเว่น สมมุติพอเราเดินเข้าเซเว่น มีตู้อัตโนมัติ พอเดินเข้าไปถึงปุ๊บเรียบร้อย พนักงานจะสวัสดีทันที สวัสดีค่ะ เชิญเลือกด้านในก่อนนะคะ อันคือในเซเว่นพระเจ้าค่ะ แต่ถ้าเดินลงไปเดินหลาดนัดแลตะ ทำไมหรือนายพูน อ๋อ พอเห็นเราสมมุติมาแหลงทันที เฮ้ นี่มาช่วยซื้อมั่งตะเด้ นี่ผัก ผักซื้อตะ ผักไม่ใช่งูเห่าที่เดินหลบอยู่ มาซื้อตะเด้ แล้วพี่น้อยมันนี่อันซื้อแล้ว อันเลยพระเจ้าค่ะ มันความผิดกัน แล้วเกล้ากระหม่อมยอมรับว่าเซเว่นนั้นดีจริงอะ เซเว่นดีนายพูน ดีพระเจ้าค่ะ วันก่อนเกล้ากระหม่อมเข้าไปลักปลาป๋องทีแล้ว เข้าไปทำอะไรนะ ลักปลาป๋อง เข้าไปขโมยเหรอพระเจ้าค่ะ พอดีเกล้ากระหม่อมไม่มีตังค์วันนั้น พอดีเดินเข้าไปถึงหยิบปลาป๋องใส่เป๋าเดินออกไป พนักงานไม่ทันดู พอเกล้ากระหม่อมเดินออก พนักงานเซเว่นแหลงทันที พูดว่าไง โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ อันขนาดเข้าไปลักมันยังเชิญมาเลย แล้วไม่น่าไปพรือ อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ ถือว่าเศรษฐกิจลำบากหม่อมพ่อยุคนี้ แล้วงานการของคนในประเทศชาติก็ที่ทำพรือกันแล้วตกงานกันจังหู้ อ๋อ ตอนนี้ประชาชนตกงานพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ประชาชนนี่กำลังตกงานกันอย่างหนัก อยากให้หม่อมพ่อไปช่วยแลปัญหานี้สักนิดพระเจ้าค่ะ แล้วช่วงนี้นายพูนทำอาชีพอะไร อะไรก็พระเจ้าค่ะ ช่วงนี้นายพูนเนี่ยทำอาชีพอะไร ตอนนี้เกล้ากระหม่อมทำอาชีพเปิดร้านตัดผมพระเจ้าค่ะ อ๋อ นี่นายพูนทำอาชีพเปิดร้านตัดผมด้วยพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมนี่ทำอาชีพเปิดร้านตัดผมกันตอนนี้ ทำไมนายพูนถึงเลือกอาชีพเปิดร้านตัดผม เนื่องจากว่าอาชีพร้านตัดผมนี้เป็นอาชีพที่เราสามารถเล่นหัวใครก็ได้พันนั้นแหละ ไม่ว่าใครเข้าไปในร้านเรา เราสามารถเล่นหัวใครก็ได้ในร้านนั้น ตื้อจริงเราเป็นช่างตัดผมนี่เราเล่นหัวใครก็ได้ ถ้าสมมุตินายอำเภอมานั่งตัดผมบ้านเรา นายอำเภอมานั่งแค่เก้าอี้ปุ๊บ เราสั่งนายอำเภอก้มหัวลง นายอำเภอก็ต้องก้มหัวลง อย่าไปไม่ก้มตะลิดูขาดเลย อันเลยพระเจ้าค่ะ ความได้เปรียบของอาชีพช่างตัดผม อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อต้องเข้าใจว่ามันได้เปรียบหลายสิ่ง อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ แล้วเมียนายพูนล่ะ เมียเกล้ากระหม่อมตอนนี้ก็ทำอาชีพเปิดร้านขายของชำพระเจ้าค่ะ อ๋อ ตอนนี้เมียนายพูนทำอาชีพเปิดร้านขายของชำพระเจ้าค่ะ ขายดีไหมนายพูน ขายดีพระเจ้าค่ะ ขายหมดแล้ว โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น เหลือบ้านสิ่งเดียวยังไม่ได้ขาย อ้าว ทำไมเป็นเช่นนั้น ว่าลำบากหม่อมพ่อ ยุคนี้หม่อมพ่อแลเทียบแล้วก็อยู่พรือกันล่ะ เหนื่อยแก่ตายแล้ว แล้วลูกนายพูนมีหรือเปล่า ลูกเกล้ากระหม่อมก็มีพระเจ้าค่ะ นายพูนมีลูกกี่คน เกล้ากระหม่อมมีลูกสามคนพระเจ้าค่ะ นายพูนมีลูกสามคนพระเจ้าค่ะ เป็นไงบ้าง ลูกทั้งสามคนได้ทำงานหมดแล้วไหม ทำหมดแล้วพระเจ้าค่ะ อันลูกสาวเกล้ากระหม่อมมีอยู่คนหนึ่งกัน หัวปีพี่เพื่อน อ๋อ นายพูนเนี่ย ลูกคนพี่โตสุดเนี่ยเป็นพี่สาวพระเจ้าค่ะ เป็นลูกสาว ทำงานหรือยังนายพูน ก็ทำงานแล้วพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เรียกว่าทำงานอยู่ที่โรงงาน ที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ อันแหละต่อเช้าเรียกว่าอีย้ายไปมหาราชแกโรงพยาบาลใหญ่แห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว เป็นอะไรอ่ะ เป็นหมอหรือเป็นพยาบาลอ่ะ เป็นเอดส์พระเจ้าค่ะ อ้าว ทำไมเป็นเช่นนั้น <laughs> ลำบากหม่อมพ่อที่ทำพรือ อันลูกบ่าวเกล้ากระหม่อมคนหนึ่งกัน ลูกชายนายพูนมีด้วย มีพระเจ้าค่ะ ลูกบ่าวเกล้ากระหม่อมคนที่สองไอ้ตวนเรียนจบจากเทคนิคจังหวัดสุราษฎร์ธานี อ๋อ เรียนจบจากวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระเจ้าค่ะ ก็จบสาขาช่างยนต์ ตอนนี้มาเปิดอู่อยู่ที่บ้าน อู่ซ่อมรถ อู่บาสพระเจ้าค่ะ แล้วลูกชายนายพูนคนสุดท้อง คนสุดท้องลูกบ่าวเกล้ากระหม่อมใช้ไม่ได้เลย ทำไมหรือนายพูน ติดยาเสพติดหม่อมพ่อ อ๋อ ลูกชายนายพูนติดยาเสพติดด้วยพระเจ้าค่ะ ติดอะไรหรือนายพูน น้ำท่อมพระเจ้าค่ะ ติดอะไรนะ น้ำท่อม แล้วฝากพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆ คืนนี้ที่มาแลหนังลุงลูกนะ จำไว้เลยครับ ยาเสพติดอย่าไปยุ่งเด็ดขาด เราร่างกายพ่อแม่สร้างมาให้ดีๆ แขนขาตับไตไส้พุงพ่อแม่สร้างมาให้ดีๆ อย่ากินยาบ้า อย่ากินสิ่งเสพติดเข้าไปทำลาย เอ็นดูพ่อแม่ นี่เตือนสะกิดฝากพ่อแม่พี่น้องแลๆ กัน แต่เกล้ากระหม่อมยอมรับมันว่าสมัยก่อนยาเสพติดมากกว่านี้แล้ว สมัยก่อนยาเสพติดมากกว่านี้พระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อแลสมัยที่ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรเป็นนายกยาเสพติดก็มาก สมัยอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นนายกก็ยาเสพติดมาก ไอ้ยา พอมาถึงรัฐบาลท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา หม่อมพ่อไปแลได้เลยพระเจ้าค่ะ แถวบ้านเกล้ากระหม่อม ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า ยาอี ยาไอ หมดแล้วค่ะลุยพระเจ้าค่ะ อ้าว แล้วจะมาพูดทำไมอะ แหลงหรอยๆ ผมดี อ๋อ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นพระเจ้าค่ะ ฝากหม่อมพ่อช่วยจัดการช่วยแก้กัน ไม่เป็นไรนายพูนนะ ไว้ใจฉัน ฉันจะจัดการเรื่องนี้กันทีหลัง นี่นายพูนพระเจ้าค่ะ คราวนี้ฉันจะพูดในปัญหาของฉันบ้างละคราวนี้ ตอนนี้นายพูนก็รู้อยู่ว่าประเทศเรามีปัญหาใหญ่ในตอนนี้ก็คือ พระแม่เจ้าสาดมณีพระมเหสีของฉันเนี่ยได้หายตัวออกจากพระราชวังนครเวียงตระการแห่งนี้ไป ฉันเองสั่งทหารตำรวจมากมายแล้วออกตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หาไม่พบร่องรอย หาไม่พบเบาะแส เมื่อวานฉันตัดสินใจนายพูน ตัดสินใจไรพระเจ้าค่ะ เมื่อวานฉันได้ตัดสินใจพึ่งโหราศาสตร์ ฉันเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เมื่อวานเนี่ยฉันได้เชิญโหรหลวงขึ้นมาทำนายทายทัก หม่อมพ่อได้เชิญโหรหลวง ใช่แล้วนายพูน ฉันได้เชิญโหรหลวงแห่งนครเวียงตระการของเราเนี่ยขึ้นมาทำนายทายทักเกี่ยวกับดวงชะตาราศีของพระแม่เจ้าสาดมณี ฉันได้ให้วันเดือนปีเกิดของพระแม่เจ้าสาดมณีไป ท่านโหรหลวงท่านก็ดูวันเดือนปีเกิดและก็ทำนายนะความฝัน ทำนายดวงชะตาของพระแม่เจ้าสาดมณีจากวันเดือนปีเกิด ท่านโหรหลวงบอกว่าตอนนี้พระแม่เจ้าสาดมณีเนี่ยนางยังมีชีวิตอยู่ อ๋อ ตอนนี้พระแม่เจ้าสาดมณียังมีชีวิตอยู่ ใช่แล้วนายพูน ตอนนี้พระแม่เจ้าสาดมณีเนี่ยนางยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็เลยถามต่อไปว่าตอนนี้เนี่ยพอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่านางเนี่ยอยู่ที่ไหน ท่านโหรหลวงท่านก็บอกว่าตอนนี้พระแม่เจ้าสาดมณีเนี่ยอยู่ที่กลางป่าลึก ฉันก็เลยถามต่อไปว่าไอ้กลางป่าลึกนั้นน่ะมันเป็นกลางป่าลึกแถบไหน ท่านโหรหลวงท่านก็บอกไม่ถูก ฉันตัดสินใจแล้วนายพูนวันนี้ ตัดสินใจไรพระเจ้าค่ะ ในเมื่อโหรหลวงท่านบอกมาแล้วว่า ตอนนี้พระแม่เจ้าสาดมณีนางอยู่ที่กลางป่าลึก แต่ท่านโหรหลวงท่านก็ไม่รู้ว่ากลางป่าลึกนั้นน่ะมันเป็นกลางป่าลึกแถบไหน ฉันตัดสินใจแล้ววันนี้ ตัดสินใจไรพระเจ้าค่ะ วันนี้ฉันจะออกตามหาตัวพระแม่เจ้าสาดมณีด้วยตัวของฉันเอง หม่อมพ่อนี่พระเจ้าค่ะ ออกไปตามหาตัวพระแม่เจ้าสาดมณีด้วยตัวหม่อมพ่อเอง ใช่แล้วนายพูน อ๋อ ไม่ได้พระเจ้าค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด หม่อมพ่อออกไปตามหาตัวพระแม่เจ้าสาดมณีไม่ได้เด็ดขาดพระเจ้าค่ะ ทำไมหรือนายพูน เนื่องจากว่าหม่อมพ่อเป็นองค์ราชา เป็นองค์กษัตริย์ ใครๆ ประชาชนในนครแห่งนี้ก็ต้องจำหน้าหม่อมพ่อได้ หม่อมพ่อออกไปในลักษณะพันนี้ ชุดพันนี้ ประชาชนต้องจำหม่อมพ่อได้อย่างแน่นอน ว่านี่คือองค์ราชาอินนุมาตแห่งนครเวียงตระการ ทีนี้หม่อมพ่อบุคคลระดับประเทศระดับราชาออกไปตามหาตัวพระแม่เจ้าสาดมณีพันนี้นี่ เกล้ากระหม่อมมั่นใจว่าประชาชนในนครแห่งนี้ต้องวิตกกังวลและจะต้องตื่นตระหนกเป็นอย่างหนัก หม่อมพ่ออยู่ที่นี่เถิดพระเจ้าค่ะ ใครบอกฉันจะไปในลักษณะนี้เล่านายพูน ฉันจะปลอมตัวไป ไอ้ไรก็พระเจ้าค่ะ ฉันจะปลอมตัวไป หม่อมพ่อปลอมพระองค์ไป ใช่แล้วนายพูน ในการไปครั้งนี้เนี่ย ฉันจะปลอมตัวไป ฉันจะเปลี่ยนชื่อ และก็ปลอมตัวไป ไม่ให้มีใครจำฉันได้ รอฉันสักครู่นายพูน ฉันเตรียมชุดไว้เรียบร้อยแล้วนะ ฉันได้เตรียมชุดสำหรับการปลอมตัวในการเดินทางครั้งนี้แล้ว รอฉันสักครู่นายพูน เดี๋ยวฉันจะไปปลอมตัวให้ดู นายพูนรอฉันสักครู่ นี่นายพูน เป็นไง พอฉันใส่ชุดนี้แล้ว ฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่านายพูน ยังดูออกไหมว่าฉันเป็นองค์ราชาคนเก่า ไอ้ยา หม่อมพ่อสุดยอดเลย หม่อมพ่อใส่ชุดนี้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมพันนี้แล้วจำไม่ได้เลยว่าเป็นองค์ราชาอินนุมาศ สุดยอดพะยะค่ะ หม่อมพ่อปลอมตัวได้แนบเนียนมากๆ นี่เกล้ากระหม่อมแลไม่ออกเลยว่าเป็นองค์ราชาอินนุมาศ ฉันปลอมตัวแนบเนียนไหมนายพูน แนบเนียนมากๆ พะยะค่ะ แลไม่เหมือนองค์ราชาอินนุมาศเลย นี่ขนาดเกล้ากระหม่อมเห็นหม่อมพ่อแวบแรกยังคิดว่าเป็นนาดุลเลยเนาะ ใส่ชุดนี้ไว้ทรงผมไว้หนวดพันนี้เหมือนนาดุลปกๆ เลย นี่หม่อมพ่อไปในลักษณะพันนี้ ใช่แล้วนายพูน และฉันก็จะเปลี่ยนชื่อด้วย หม่อมพ่อเปลี่ยนชื่อกัน ฉันจะเปลี่ยนชื่อ ฉันจะเปลี่ยนชื่อจากราชาอินนุมาศ ฉันจะใช้ชื่อสั้นๆ ว่านายอิน หม่อมพ่อเปลี่ยนชื่อเป็นนายอิน ใช่แล้วนายพูน ฉันจะใช้ชื่อว่านายอิน ฉันจะปลอมตัวไปในลักษณะของพ่อค้ารับซื้อของเก่า ปลอมตัวไปในลักษณะพ่อค้ารับซื้อของเก่า ใช่แล้วนายพูน แล้วฉันก็กะว่าจะหาคู่หูเดินทางสองคน สักสองคนนะ ในการเดินทางครั้งนี้ฉันไปคนเดียวคงจะน่าวิตกกังวล เพราะฉะนั้นฉันจะหาคู่หูสักสองคนในการเดินทาง จะเป็นใครค่อยไปหาข้างหน้า ฉันฝากนายพูนจัดการดูแลบ้านเมืองแทนฉันสักพักหนึ่งนะ หม่อมพ่อกลับวันไหนพะยะค่ะ ฉันจะกลับก็ต่อเมื่อเจอพระแม่เจ้าสาดมณีแล้ว ฉันฝากนายพูนด้วย ฉันลาก่อน ไปแล้ว เรียบร้อยทีนี้ องค์ราชาอินนุมาศก็ปลอมตัวเป็นนายอินเดินทางออกไปตามหาตัวพระแม่เจ้าสาดมณีแล้ว ทีนี้เรากว่าป้าในฐานะที่มาแถวนี้แล้ววันนี้ ต้องไปเยี่ยมผู้มีพระคุณทั้งหลายอีก วันนี้อันแลมาแล้วต้องไปเยี่ยมอาจารย์ตั้มสักนิด อันแลเพราะถือว่าอาจารย์ตั้มนี่แกเป็นผู้พัฒนา นี่ไปแลตอนนี้สำนักสงฆ์เขาสามหน้า พัฒนาขึ้นจังหูผิดกับปีแล้วๆ แลได้เลย สร้างขึ้นจังหูเหม็ดตำตี้ตำทาง ตอนนี้สำนักสงฆ์เขาสามหน้าก็บายขึ้นกันด้วยบารมีของอาจารย์ตั้ม เราในฐานะลูกศิษย์ อันแลต้องไปเยี่ยมอาจารย์ตั้มสักนิด เพราะฉะนั้นกูต้องหารถเครื่องก่อน แลรถเครื่องสักคันว่ากู เดี๋ยวใครจอดรถเครื่องไว้แถวๆ ข้างๆ ต้นไม้พันพรือ ผมลักสักคันก่อนนะครับ นั่นว่าเห็นพอดีเลยคันหนึ่ง โดยไม่ดูรถเครื่อง ใครลักก่อนเลยวะ ไอ้ยา พบแล้วคันหนึ่ง รถเครื่องตั้งอยู่พอดี ไปลักก่อนเลยกู พบแล้ว พบแล้วคันนั้นคันหนึ่ง ไอ้ยา ไม่ธรรมดากว่าป้าแถวนี้ คนตาอุเทเก้ฟีโน่รถหรูเพเวอร์ พบแล้วคันหนึ่งไม่รู้รถเครื่องใคร ขอลักก่อนนะครับนะ ไอ้ยาลังกา ฮ่า ดอกแจเสียบติดอยู่พอดี มาตรฐานกันพอดี ดอกแจเสียบติดอยู่พอดี ว่าแล้วก็ไม่รอช้า บิดดอกแจ สตาร์ทรถแล้วก็ไปเลย บิดดอกแจเรียบร้อย ว่าแล้วก็เหยียบคันเร่งสตาร์ทเลย โอ้ ไซอันนี้ที่ไม่ติด เสียไหมไอ้แม่มรถนี้ โอ้ ไซที่ไม่ติดวะ พรือรถนี้ เสียไหมอันนี้ ไซที่ไม่ติดอันนี้ คือว่าไม้มันนะ ว่าไม้มันว่า เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเปิดถังมันแลก่อน ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องก็เปิดถังมันแลก่อน ไม่รู้ยังมันไหม ไอ้ยา มันก็ยังไม่ใช่ยัง แต่มันในนี้ยำมาม่าตั้งสองถุง เล่ๆ กันแม่ค้า ไม่รู้ใครโฉลักยำมาม่าแล้ว หมูปิ้งก็อยู่กันเลย ไม่รู้ใครโฉลักเธอแล้ว ไว้เลยก็ปิดก่อน เรียบร้อย มันก็ยัง ไซที่ไม่ติดวะรถนี้ สตาร์ทเลยสักทีก่อน โอ้ พรือนี่ ไซที่ไม่ติดวะ โอ้ย แม่มเกือกขาดกู ไซที่ไม่ติดอะรถนี้ พรือนี่ ไซฟีโน่นี่กูเหยียบมันเกือกขาดแล้วที่ไม่ติดอะรุ่นนี้ เสียว่าพรือนี่ รุ่นนี้สตาร์ทมือไอ้เปรตเออ เสียงใครเรื่องเดียว เสียงใครดัง เสียงใคร เสียงกูดิ เสียงใคร เสียงกูดิ กูน้อย ใครอะ กูเป็นอิสลาม อะไรก็ว่า กูเป็นอิสลาม เติ้นเป็นอิสลาม ชื่อไรอะ บังโคลน มันจริงอะเนี่ย ยังไม่กันอิสลามกับบังอะเลย ไอ้ยา ไม่ธรรมดา ยังไม่รถรุ่นนี้แหลงได้กันนู่นนะ ไม่ธรรมดาจริงฟีโน่รุ่นนี้ อ๋อ รุ่นนี้สตาร์ทมือ รุ่นนี้สตาร์ทมือ บิดดอกแจแล้วก็บิดตัวสตาร์ทข้างๆ เฮ็ดแล้วก็ไปเลยนี่ โอ้ นะ กูก็ลืม ยัดแม่มฟีโน่มันสตาร์ทมือ แม่มเหยียบกันเกือกขาดกู ว่าแล้วก็ลืม เพราะฉะนั้น บิดดอกแจใหม่สักทีก่อน แล้วก็สตาร์ทรถ เรียบร้อย ติดแล้ว ติดแล้ว วังวังเว้อ ข้างโรงหลีกเว้อ เด็กๆ ข้างโรงหลีกเว้อ เคยกว้างๆ ทางหลีกเว้อ รถไปแล้วเว้อ ไปแล้วเว้อ ไปแล้วเว้อ หลีกเว้อ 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 รถแรงเว้อ หลีกเว้อ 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 ไอ้ยา เย็ดแม่ม ไอ้ มึนเลยกู ชนเอาไอ้ไหรจังหูเลยเดียว ชนเอาไอ้ไหรจังหูเลยเดียว ชนเอาไอ้ไหร อ้าว ชนเอาหมากันแล้ว กูว่าชนเอาไอ้ไหร แม่มชนเอาจังเสียแล้ว ชนเอาหมากันแล้ว อ้าว ขับรถไม่แล เย็ดแม่ ไอ้ยา สุดยอดเลย หมาอาจารย์ตั้มเลี้ยงดีเกิน หมาเขาสามหน้าด่าแม่จับเปลี้ย ไอ้ยาลังกา ขับรถไม่แลไอ้บาทหลวก ขับพรือมาชนกูเหรอ ขับพรือมาชนกู ขับไม่แลทางมั่ง โอ้ โอ้ หรอยลาว เย็ดแม่ หมานี่แหลงได้กันนู่นนะ ไม่ธรรมดากว่าป้า มึงนั่นแหละผิดเรื่องนี้ กูขับรถอยู่บนถนนดีๆ มึงวิ่งมาขวางทางกูทำไม เอ้ย มึงอย่ามาโกหก เรื่องนี้กูไม่ผิด กูยืนเยี่ยวอยู่ข้างถนน มึงนั่นแหละขับรถมาชนกูเอง เฮ้ย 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 อย่ามาโกหก กูขับรถอยู่บนถนนดีๆ มึงนั่นแหละวิ่งมาขวางทางกูเอง เฮ้ย อย่ามาโกหก ไอ้บาทหลวก มึงอย่ามาบาทหลวก เรื่องนี้มึงผิด กูยืนเยี่ยวอยู่ข้างถนน มึงนั่นแหละขับรถมาชนกูเอง มึงจะเอายังไง มึงอะไรจะเอายังไง โอ้ ขบตายโหง บาทหลวก ขับรถขับพรือมาชนกู มึงจะเอายังไง มึงจะเอายังไง ถ้ามึงยังไม่ยอม เดี๋ยวกูจะไปแจ้งตำรวจ วะ เย็ดแม่ หมาแจ้งตำรวจ เออ กูแจ้งได้ มึงรอกูแป๊บเดียว วะ แม่มตำเอิด พอเป็นหมาอาจารย์ตั้มถึงตำเอิด กว่าป้าอีไปแจ้งตำรวจ หมาไหนมันนี่แจ้งตำรวจได้ กูถามก่อน คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ ซวยเย็ดแม่มทีนี้แหละกู น่าได้ติดรางกับหมาจริงอะแหละกูด่านนี้ แม่มไปแจ้งตำรวจมาจริงไงทีนี้ หวัดดีครับคุณตำรวจ สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พอดีหมาตัวนี้เข้าไปแจ้งความกับผม ตื่นแล้วไหม ไอ้แม่มตำรวจนี่ก็เหมือนไม่ตื่นที เมากัญชาว่าพรือดิ คือเมื่อกี้หมาตัวนี้เขาไปแจ้งความกับผมว่าคุณนะขับรถชนหมาตัวนี้ เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ ไม่จริงครับ ไม่จริงครับคุณตำรวจ ไม่จริงครับ เรื่องนี้ไม่จริงครับ ผมขับรถอยู่บนถนนดีๆ มันวิ่งมาขวางทางผมเองครับ จริงเหรอคุณหมา ผู้ชายคนนี้บอกว่าคุณวิ่งมาขวางทางบนถนนเขาเอง ไม่จริงครับคุณตำรวจ ไม่จริงครับ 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 มันขี้หกครับ มันบาทหลวกครับ ไม่จริงครับ ผมยืนอยู่ข้างถนน มันขับรถมาชนผมเองครับ เรื่องนี้ผมไม่ผิดครับ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณไม่ผิด แน่ใจครับ เรื่องนี้ผมไม่ผิดแน่นอน ผมเพื่อนโชคครับ ฮะ อะไรก็ผมเพื่อนโจ๊กครับ โทรไปหาได้เลยครับ ผมเพื่อนโจ๊กครับ อะไรเหรอ เพื่อนโจ๊กอะไรเหรอ คุณครับ หมาตัวนี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนขับรถไปชนเขาเอง ไม่จริงครับ ไม่จริงครับคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันครับ ผมเพื่อนโจ๊กครับ อย่าไปเชื่อครับ ไอ้บาทหลวงกันมันขี้หกครับ ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมที่ขับรถชนนาย ใช่ครับ ไอ้บาทหลวงกันเลยครับ ขับรถชนผมครับ แล้วรู้จำได้ไหมว่าเขาขับมาเร็วไหม อะไรก็ จำได้ไหมว่าเขาขับมาเร็วไหม ขับมาเร็วครับ ขับมาเร็วมากเลยครับ เขาขับมาเท่าไหร่อ่ะ ขับมาคันหนึ่งครับ ไม่ใช่ กูถามความเร็วว่าเขาขับมาเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วกูทำเพื่อโรแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณเคลียร์กับหมาตัวนี้ให้เสร็จโอเคไหม เดี๋ยวคุณเคลียร์กับหมาตัวนี้ให้เสร็จภายใน 5 นาทีโอเคไหม 5 นาทีเท่านั้น 5 นาที ถ้าคุณเคลียร์กับหมาตัวนี้ไม่เสร็จ ผมจะจับคุณกับหมาตัวนี้เข้าคุกพร้อมกันทั้งคู่ โอเคนะ 5 นาทีเคลียร์กันให้จบ ถ้าเคลียร์กันไม่จบ ผมจับเข้าคุกทั้งคู่ เดี๋ยวมาจับนะ บายบาย ไอ้เรื่อยกูหยัดแหม่ม หมาตัวเดียวทำฉิบหายหมด ไรก็ไม่รู้ ด่านนี้แหละมึงได้ติดราง <laughs> ถ้าติดรางก็ไม่ใช่ติดแต่กู มึงก็ติด ไอ้หมาเอ้ย แล้วกูบอกไรอะมึงรู้ใช่นะ ไอ้ไรอะ มึงอันหลายคดีหวากูนะ กูบอกให้ ไม่รู้กูหลายคดีตรงไหนอะ มึงอันหลายคดี มึงอันไม่รู้ตัว มึงอันหลายคดีนะ กูบอกให้ หลายคดีตรงไหน หันมึงเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ฮะ บัตรประชาชนก็ไม่มีฮะมึง โอ้นะ มึงอย่าเรอตี เจ็ดแม่ติดรางหลายปีหวากูเลยมึง อันเสื้อผ้ามีไหมมึง ไม่ บัตรประชาชนยังไหมมึง ไม่มี มึงอันหมาเถื่อนเลย ไม่รู้ตัวเลยมึง ไปเถอะตา ติดรางแล้วไม่ใช่หนุกนะ กูบอกให้ ไปเถอะตา ติดรางแล้วใจหรอย เชื่อกู ไปเถอะตา ให้กูไปไหน แล้วแต่มึงแหละ ไปไหนก็ไปเถอะตา เชื่อกู ถ้าติดรางแล้วไม่หนุก ไปเถอะตา ปล่อยกูตา ไปเถอะตา แม่ม ไปเถอะตา รอบนี้กูถือว่ากูปล่อยมัน รอบหน้าค่อยมาพบกันแล้ว เย็ดแม่ม <laughs> เย็ดแม่มกูออกหมาเชื่อเลย เย็ดแม่มกูออกหมาเชื่อเลย รถเครื่องนี้ก็เรียบร้อย ล้อทู่โซ่กะขาด ทีนี้เจ้าของด่ากูตายโหงแม่น ทำพรือนี่ทีนี้ อีรุนไปไว้ไหน โอ้ ถ้าว่ารุนไปหน้าว่าหนักแน่นอน ฟีโน่นี่ถ้าว่ารุนไปหน้าว่าหนัก แบกไปว่าไม่หนักแรง โอ้ย ถ้าว่ารุนไปหนัก แบกไปว่าไม่หนักแรง